สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำกล้วยฉาบเนยน้ำตาลนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ สูตรนี้กรอบและเก็บไว้ได้นานนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ให้เราตั้งหม้อนะคะ เทน้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเทน้ำตาลทรายลงไป หนึ่งกิโลนะคะ จากนั้นเติมเนยลงไปค่ะ หนึ่งขีด เติมเกลือนะคะ สองช้อนชา เติมใบเตยที่ตัดแล้ว ห้าใบนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมเขาได้เข้ากันนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ค่ะ พอเขาละลายประมาณนี้นะคะ เราก็จะพอ เราจะไม่ต้มนานจนเขาหนืดนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟค่ะ เราจะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายเองของเขาค่ะ เราจะพักน้ำเชื่อมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปอกกล้วยกันค่ะ กล้วยน้ำว้าเราจะใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณแก่จัดนะคะ จากนั้นให้เรานำมาตัดหัวตัดท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราแช่น้ำให้ท่วมกล้วยนะคะ เราใช้น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นให้นำมีดมากรีดที่กล้วยนะคะ เราก็จะแกะแบบนี้นะคะ ถ้ากล้วยของเราแก่จัดนะคะ เราก็จะแกะง่ายนะคะ ให้เราเตรียมเกลือนะคะ หนึ่งกำมือ ละลายในน้ำนะคะ ไว้แช่กล้วยของเราค่ะ ไม่ให้กล้วยดำนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มแกะกล้วยกันนะคะ เราจะกรีดสี่มุมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะแกะนะคะ เราจะแกะด้านบนลงมาล่าง หรือว่าด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็ได้นะคะ แกะได้หมดค่ะ จากนั้นเราจะแกะให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำกล้วยแช่น้ำเกลือนะคะ กล้วยถึงจะไม่ดำนะคะ ค่ะ แผ่นกล้วยเราจะเอาความหนาบางประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะตั้งกระทะนะคะ ให้น้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดเราจะสไลด์ลงแบบนี้นะคะ เราจะสไลด์ลงให้เต็มหม้อกระทะนะคะ แค่นั้นพอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สไลด์เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ พอเราสไลด์เสร็จประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาที่ตักมาแตะแตะแตะให้เขาแตกตัวออกจากกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยเขาติดกันค่ะ ค่ะ พอกล้วยได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านของเขาค่ะ เพื่อให้ตัวกล้วยได้สุกทั่วกันนะคะ พอกล้วยสุกเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่มีฟองนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นค่ะ ตอนที่เรานำขึ้นจากกระทะเราจะต้องสลัดก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำมันของเขาออกจากตัวกล้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเขานะคะ ไปพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ พอน้ำมันสะเด็ดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปผึ่งไว้ที่กระด้งค่ะ เคี่ยวเขาด้วยนะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัวได้ง่ายค่ะ ค่ะ ถ้าเขาเย็นตัวดีนะคะ ให้เรานำไปพักไว้ในกระดาษซับมันนะคะ พักไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมกล้วยของเรานะคะ ใส่ชามผสมค่ะ เราจะตักน้ำเชื่อมนะคะ เราจะตักน้ำเชื่อมใส่สามทัพพีนะคะ เราจะราดลงไปที่ตัวกล้วยเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการคนให้เข้าเข้ากันค่ะ สูตรนี้รับรองไม่แตกไม่หักนะคะ จากนั้นเราก็จะคนจนเข้าเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ พอเข้าเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำเชื่อมออกค่ะ เราจะไม่แช่เข้าไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเทออกให้หมดนะคะ เทออกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเชื่อมจะไม่เกาะกล้วยของเรานะคะ ค่ะ แม่ครีมทำสูตรนี้ก็เกาะดีอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมกล้วยของเราใส่ถาดนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สูตรนี้แม่ครีมทำขายนะคะ กรอบนาน เก็บได้นานด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ พอน้ำมันร้อนให้เราเทกล้วยลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะ กลับด้านให้เขาสุกได้ทั่วกันค่ะ น้ำเชื่อมก็จะเกาะกล้วยดีนะคะ สูตรนี้ ค่ะ พอเราสังเกตดูว่าไม่มีฟองแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นค่ะ สลัดสลัดเพื่อให้น้ำมันออกด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะนำไปพักก่อนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันดีค่ะ น้ำมันทอดเราก็ต้องใหม่นะคะ น้ำมันฉาบเราก็ต้องใหม่ สูตรนี้รับรองไม่อมน้ำมันค่ะ ถ้าทำสูตรนี้ พอเขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทใส่กระด้งค่ะ ให้เราหาไม้มาเขี่ยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเกาะตัวกันค่ะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะ พอเขาเริ่มจะเย็นตัวนะคะ เสียงของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ฟังแค่เสียงก็รู้แล้วว่าเขากรอบขนาดไหนนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ค่ะ ถ้าทำตามสูตรแม่ครีมนะคะ รับรองว่ากรอบนานจริงค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ ถ้าทำขายขายดีจนทำไม่ทันเลยนะคะ สูตรนี้ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ